บทสาธยายธรรมเรื่องโสณทัณฑสูตร ตอนที่2อวสาน เรื่อง ศีลและปัญญาในอริยวินัย และการแสดงความเคารพของพราหมณ์ ที่มาพระสุตตันตปิฎกทีฆนิกาย ศีลขันธวรรค เจริญพรญาติโยม ผู้มีปัญญาเห็นศีลและปัญญาเป็นยอดในโลก ในตอนที่แล้วการสนทนาระหว่างพระผู้มีพระภาคเจ้าและโสณทัณฑพราหมณ์ ได้ดำเนินมาถึงจุดที่ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องต้องกันว่า ความเป็นพราหมณ์ที่แท้จริงนั้น มีองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดเพียงสองประการที่แยกจากกันไม่ได้คือ ศีลและปัญญา ดุจมือที่ล้างมือหรือเท้าที่ล้างเท้า บัดนี้เมื่อโสณทัณฑพราหมณ์ได้กราบทูลยอมรับว่า ตนมีความรู้ในเรื่องศีลและปัญญาเพียงเท่านั้น และได้อาราธนาให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอธิบายขยายความต่อไป พระองค์จึงได้ทรงแสดงถึงศีลและปัญญาในความหมายอันสมบูรณ์แห่งอริยวินัย พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนพราหมณ์ ถ้าอย่างนั้นท่านจงฟังจงตั้งใจให้ดีเราจะกล่าว จากนั้นพระองค์ได้ทรงแสดงศีลสัมปทาและปัญญาสัมปทาอย่างละเอียดพิสดารซึ่งเป็นเนื้อหาเดียวกันที่ทรงแสดงในสามัญญผลสูตรทุกประการ 1. ศีลสัมปทาคือความถึงพร้อมด้วยศีล พระองค์ได้ทรงแสดงจุลศีล มัชฌิมศีล และมหาศีลอย่างละเอียด เป็นการชี้ให้เห็นว่าศีลในพระพุทธศาสนานั้นมีความบริสุทธิ์หมดจดและครอบคลุมทุกการกระทำทางกายและวาจา 2. ปัญญาสัมปทาคือความถึงพร้อมด้วยปัญญา พระองค์ได้ทรงแสดงลำดับขั้นของการเจริญสมาธิและปัญญาเริ่มตั้งแต่ การสำรวมอินทรีย์ การละนิวรณ์ห้าการบรรลุรูปฌานสี่ และที่สุดคือการบรรลุวิชชาแปดอันมีอาสวัคยญาณเป็นที่สุด ซึ่งเป็นการทำลายกิเลสทั้งปวงด้วยปัญญาอันยิ่ง เมื่อทรงแสดงจบแล้วพระองค์ตรัสว่า ดูก่อนพราหมณ์นี้แลคือศีลนั้นและนี้แลคือปัญญานั้น เมื่อโสณทัณฑพราหมณ์ได้ฟังพระธรรมเทศนาที่สมบูรณ์พร้อมเช่นนี้ก็บังเกิดความเลื่อมใสอย่างสูงสุด และได้ประกาศตนเป็นอุบาสก ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกตลอดชีวิต พร้อมทั้งได้กราบทูลนิมนต์พระผู้มีพระภาคเจ้าและภิกษุสงฆ์ไปฉันภัตตาหารที่บ้านของตนในวันรุ่งขึ้น การแสดงความเคารพของโสณทัณฑพราหมณ์ ในวันรุ่งขึ้น หลังจากที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเสวยภัตตาหารเสร็จแล้ว โสณทัณฑพราหมณ์ผู้ยังคงมีความกังวลในเรื่องยศและหน้าตาทางสังคมของตน ได้กราบทูลต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยความนอบน้อมว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ หากข้าพระองค์อยู่ในท่ามกลางบริษัท แล้วต้องลุกขึ้นถวายอภิวาทพระองค์ บริษัทนั้นอาจจะดูหมิ่นข้าพระองค์ได้ เมื่อถูกดูหมิ่น ยศก็จะเสื่อมไป เมื่อยศเสื่อม โภคสมบัติก็จะเสื่อมไปด้วย เขาจึงได้กราบทูลขอวิธีแสดงความเคารพแบบย่อไว้หลายประการ หากอยู่ในบริษัท เมื่อข้าพระองค์ประคองอัญชลี ขอพระองค์จงทรงเข้าใจว่านั่นคือการลุกจากอาสนะ หากอยู่ในบริษัท เมื่อข้าพระองค์เปลืองผ้าโพกศีรษะ ขอพระองค์จงทรงเข้าใจว่านั่นคือการถวายอภิวาทด้วยเศียรเกล้า หากข้าพระองค์กำลังไปในยาน เมื่อยกประตักขึ้น ขอพระองค์จงทรงเข้าใจว่านั่นคือการลงจากยาน หากกำลังไปในยาน เมื่อลดร่มลง ขอพระองค์จงทรงเข้าใจว่านั่นคือการถวายอภิวาทด้วยเศียรเกล้า นี่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความขัดแย้งในใจของปุถุชน ที่แม้จะมีความเลื่อมใสในพระธรรมอย่างยิ่ง แต่ก็ยังคงมีความยึดติดในโลกธรรมคือยศและคำสรรเสริญอยู่ ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงเข้าใจในเรื่องนั้น และได้ทรงแสดงธรรมีกถาอนุโมทนาแล้วเสด็จกลับไป เรื่องราวในโสณทัณฑสูตรนี้ จึงเป็นการประกาศชัยชนะของศีลและปัญญา เหนือชาติกำเนิดและพิธีกรรม และเป็นการแสดงให้เห็นว่า ความเป็นพราหมณ์ที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่ชาติกำเนิด แต่อยู่ที่การกระทำอันบริสุทธิ์หมดจดนั่นเอง ในการสาธยายธรรมครั้งต่อไป เราจะศึกษาพระสูตรที่ว่าด้วยยัญพิธีที่ถูกต้อง ซึ่งเป็นการปฏิวัติแนวคิดเรื่องการบูชายัญของพราหมณ์โดยสิ้นเชิง เรื่องราวอันน่าสนใจนี้ปรากฏอยู่ในกูฏตันตสูตร ก็ขอให้โยมได้ติดตามสดับกันต่อไป ท้ายที่สุดนี้ อาตมาขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกท่าน เป็นผู้มีปัญญาเห็นคุณค่าของศีลและปัญญา ขอจงเป็นผู้มั่นคงในการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ และมีความเพียรในการเจริญปัญญาให้เห็นแจ้ง เพื่อที่ท่านจะได้เป็นพราหมณ์โดยธรรม อันเป็นผู้ประเสริฐอย่างแท้จริง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้